นั่งทำอะไรคะคนเดียววันเนี้ย
ใช่คนเดียว
อืมสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะนี่เราซื้ออาหารสุขภาพมาให้เธอด้วย
ให้ถ่ายรูปไม่ใช่แซมมัวซัว
อะไรนะ
อย่าแซมมัวซัว
เหรอ
เมียแกนะ
เหรอนี่เราซื้อของมาให้ค่ะเป็นวาเลนไทน์
ก๋วยเตี๋ยวสวนเหรอ
อะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวสวนเหรอ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวสวนเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวสวนมึงจะหาทำใหม่เออ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรโอ้เออช่างเถอะนี่เราซื้ออาหารสุขภาพมาฝากค่ะเป็นสลัดโลกับสลัด
อะไรคนละครึ่งมา
ไม่เอาเอาเลย
เออวิ่งก๋วยเตี๋ยวดีว่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสวน
ไม่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวมันเป็นสลัดโล
มาคนละกล่อง
เอาเลยเราซื้อมาเราตั้งใจซื้อมาให้เธอเลยเป็นวันเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เราไม่เอาดอกเราไม่มีดอกกุหลาบมาให้เธอนะเดี๋ยวมีคนดราม่าว่าเราเราไปให้ความหวังเธออีก โอเคไหม ดูดูไม่สนใจเราใช่ไหมเนี่ย
แบบนี้สิ
โอเคโอเค
มานี่
อ่ะโอเคค่ะ อะไรให้อะไรคะ จะถ่ายรูปกับเราเหรอดูดูดูดิเออนางจะถ่ายรูป ถ่ายรูปส่งไปให้ใครเนี่ย
ไม่แกนะ
โอ้ เธอจะถ่ายส่งมาให้เราทำไม เราเอามาฝากเธอเนี่ย
แกจะค้ามา
อะไรนะคะ
เอามาให้แบบนี้มา
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับคนสวยกันนะครับโอเคค่ะเอาถ่ายรูปค่ะ
เร็ว
โอ้น่ารักโอเค จะส่งให้ใครดูบ้างเนี่ยวันเนี้ย
ส่งให้แกนะ
ไหนวันวาเลนไทน์ของขวัญเราอะ
อ่ะข้าวเหนียว
<laughs> โอ้จะเอาข้าวเหนียวเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เหรอ
แกจะเอาไม่เอา
ไม่เอาค่ะเอาเก็บไว้เธอกินข้าวแหละ นะ
ไก่เขย่า
ก็ฮะ จะเอาไก่เขย่าเหรอ
ไก่เขย่า ใช
พอแล่้ว
ยังเอ้ยไฟเปิดอยู่ไม่เห็นเหรอ
โอ้ เอทีเคเหรอครับ
ตาบอดเหรอ
เธอจะกินอีกเหรอ
ใช่สิ
ไม่ไม่เอาเราซื้อของขวัญซื้อสลัดมาให้เธอ
แล้วใครเอาต่อรอให้ตรงนี้ก่อน
<laughs> จะเอาจะไปกินไก่อีกเหรอ
นะ อ้าว
เออเอาเอาเอาชอบเหลือเกินไก่เนี่ย ของทอดของมันเนี่ยเอาไปไปไป
ไข่หมูทอง เอาว่าท่าเหรอ ข้างหลัง
แมสอยู่ไหนถามก่อน
ข้างหลังก็ไม่มาละ
เดี๋ยวก่อนแมสอยู่ไหน
ไม่ ไม่ถ่ายไปไหน
ฮะ
เอ็มมีแมปไหม
ไม่มีเราบอกให้เอา กระเป๋าเธอก็เอามาเนี่ยแมสสักชิ้นมีไหม
ไม่มีอ่ะ
เปิดดิเนี่ยจะทำไมต้องทำให้เราโมโหตลอดเลยเนี่ย เราสูนแล้วนะ
มีไหม
ไม่มีเลยไอ้แมสแผ่นไม่กี่กิโล เนี่ย power bank กี่อันเนี่ยหนักเป็นกิโลกิโลเธอก็ขนมา
แต่มันสามสิบห้าสิบก้อนเนี่ย
เออ เนี่ยเราทำเธอทำให้เราศูนย์แล้วนะเนี่ย
เอาด้วยค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยแมสเท่าไหร่ครับ
แจมแค่อันสิบห้าบาท
เท่าไหร่นะ อันละ
ใส่เลย
แพ็คละสิบห้าบาทนี่แหละ
สิบห้าบาทโอเคเอา แกะแล้วใส่
ใส่เลยเอาแกะยังไงอ่ะ
เออ เอา
ถ้าแกะแบบนี้เหรอ
ฉีกอ่าอ่าแกะ
ฉีกเหรอ
ทีหลังก็เก็บไว้ในกระเป๋าไม่ต้องเอาออกเข้าใจไหม เนี่ยเรามีเราศูนย์แล้วนะแผน
ไม่เคยสับสนที่ได้หรอก
เราศูนย์แล้วนะเธอเข้าใจไหมคำว่าเราศูนย์นะ
เออ
เราโมโหแล้วนะ เอาใส่
แกบอกแต่มันแกโมโหจะปามค่าเหร
ไม่ปั้มหรอกเราจะไม่คุยกับเธอแล้ว
อย่านะเว้ยข้าเสียวนะ
แมสก็ไม่ใส่
นี่
เดี๋ยวรู้มันไปไหน
ใครเขามาฝากขายแล้วครับป้าอ้อยเขามาฝากขายแล้วครับหรือป้าอ้อยขาย
ไอ้แตนเอามาห่อมาจากนู่น
อ๋อ
กูไม่ให้คุณละ
เอาไปไม่ต้องมากอดเรา
กูไม่ให้คุณละ กูไม่ให้คุณละ
ไม่ต้องมากอด
ก็ได้
โอ้ยไปซื้อไปไม่ต้องมาจับเราเดี๋ยวรถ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 
หนึ่ง
รถมาไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยว
รถมาเนี่ย เดี๋ยวรอให้รถไปก่อน
เดี๋ยวพี่รักกูไหม
เออรัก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 ก็ส่วนรัก
กูไปฉีดมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ไปฉีดมาสองแล้วเนี่ย
ฉีดอะไร
มาฉีดสิ
ฉีดวัคซีนมาแล้วเอาเอา
เออ ไม่ให้ข้าใส่ไง
เธอก็ต้องใส่เธอฉีดมาแล้วเธอก็ต้องใส่ เอาไปสั่ง
อ๋อจะไม่ไหวอะค่ะ
โอ้โหเธอรู้จักเขาแล้วไปคุยกับเขาเนี่ย
อ้าว
รู้จักไปหมด
ก็ได้ ไม่มาแล้ว
<laughs> มานี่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  โอ้ยมานั่งยืนรอก่อนตามคิว